สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติชาแนลดิฉันอาจารย์จิรานะคะ วันนี้ได้เป็นพิธีกรรับเชิญนะคะ มาแนะนำท่านอาจารย์ชนกฉัตรหรือที่เรารู้จักกันในนามอาจารย์มู่ลี่ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์มาสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบเกษตรสองเรือนนะคะ แต่พิเศษตรงเป็นภาคภาษาอังกฤษในยุคนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันในยุคนี้สำคัญนะคะต่างชาติเข้ามาดูพอสมควรเลย อาจารย์ลองอธิบายวิชาที่อาจารย์กำลังจะสอนให้นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ A very good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the show. คือมุลีจะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบเกษตรสองเรือนนะคะ ซึ่งพบว่ามีความแม่นยำมากๆ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในระดับสากลนะคะ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีความชำนาญหรือว่า
ค่ะค่ะ
มีการนำไปสู่สังคมโลกหรือโซเชียลในภาษาอื่นๆ ดังนั้นเนี่ยทำให้ ศักยภาพของโหราศาสตร์ไทยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รับรู้รับทราบกับคนทั่วโลก จุดเริ่มต้นของการที่จะไปถึงจุดนั้น มันก็คือการจะต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับเกียรติจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะสาขาบางขุนนนท์ให้มาสามารถเผยแผ่
ค่ะ
วิชานี้เบื้องต้น
แล้ววิชานี้เนี่ยค่ะอาจารย์เป็นขั้นพื้นฐานเลยใช่ไหมคะยังไม่ได้ถึงกับว่าเราจะต้องเข้าไปพยากรณ์ถูกไหมคะเป็นการปูพื้นฐานที่ให้แน่นๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นการปูพื้นฐานในระดับต้น
อ๋อ
แต่แน่นอนว่ามันต้องมีการพยากรณ์แทรกแซมไปอยู่แล้วในทุกๆ step เพราะว่า ความหมายของดวงดาว ความหมายของเรือนภพ
อ๋อค่ะ
ความ มุมสัมพันธ์ของดาวแต่ละดวงย่อมมีการออกคำพยากรณ์ได้ แต่ว่าถามว่าในเชิงลึกอาจจะยังไม่ใช่ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเพียงคอร์สพื้นฐานเพื่อจะนำไปสู่เป็น
ให้รู้ว่า
ขั้นต่อไปว่าการพยากรณ์
เรียกว่าอะไรในการพยากรณ์ดาวดวงนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ในอนาคต ใช่ค่ะอาจารย์
เพื่อที่ว่าปูพื้นฐานในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์มู่ลี่เปิดถึงการภาคพยากรณ์จะได้รู้ว่าเรือนภพเนี้ยเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรประมาณนี้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อ ค่ะแล้วอันนี้อาจารย์รบกวนสอบถามนิดนึงนะคนที่มาเรียนต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษบ้างไหมคะ
คิดว่าอาจจะต้องมีการแยกเป็นกลุ่มของผู้ที่อาจจะไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย จะขออนุญาตไม่ใช้ว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือว่าพูดไม่ได้นะคะ ขออนุญาตไม่ใช้แบบนั้น เพราะทุกคนพูดได้ค่ะ อย่างน้อยเวลารับโทรศัพท์ทุกท่านบอกว่าอะไรคะ Hello ใช่ไหมคะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นก็คิดว่าอาจจะมีการแยกนิดนึงอาจจะเป็นสำหรับผู้ที่อาจจะไม่ชอบเลยหรือว่าไม่คิดจะใช้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งเล็กๆแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่ใช้ได้แล้วเพียงแต่อาจจะยังไม่สามารถที่จะลำดับมาเพื่อจะใช้กับโหราศาสตร์ได้อันนี้ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้น่าสนใจนะคะแต่ก็คือทั้งสองคอร์สเนี้ยก็คือพื้นฐานเพียงแต่อาจารย์มุลีจะ แยกว่าจะได้ไม่ต้องอึดอัดกันอยู่ในกลุ่มนี้เรียนไปด้วยกันอยู่ในกลุ่มนี้เรียนไปด้วยกันเพื่อจะเตรียมตัวในอนาคตอาจจะมีการภาคพยากรณ์จะได้มีฐานที่เหมือนพีระมิดถูกไหมคะสร้างฐานไว้ถูกไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะฐานที่มั่นคงย่อมเป็นจุด
ค่ะ
เริ่มต้นของยอดพีระมิดที่สูงค่ะ
ค่ะเอออาจารย์คะถ้าว่าคนสนใจเนี่ยอาจารย์สอนวันไหนเวลาอะไรคะ
ที่มีการประมาณการไว้ก็จะเป็นวันที่ 15 เดือนวันเสาร์นะคะที่ 15 แล้วก็เป็นของเดือนมีนาคมคอร์สจะสอนกันวันเสาร์เป็นช่วงเช้าช่วงบ่ายขอประทานโทษเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงอะนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดทั้งคอร์สจะมีใช้เวลาประมาณ 3 เดือน
ราคาคะราคาค่าคอร์ส
เป็นคอร์สละ เป็นเดือนละ 2,000 บาทนะคะทีนี้
เดือนละ
3 เดือนก็อาจจะต้องมีการ
ค่ะ
ทบขึ้นไปในส่วนของค่าเรียนค่ะ
ค่ะ ก็คืออาจารย์จะเปิดสอนทุกๆวันเสาร์นะคะโดยที่จะเริ่ม 15 มีนา 2568 เวลาบ่ายโมงถึง 3 โมงเย็นนะคะคอร์สของอาจารย์เนี่ยจะ 3 เดือนเดือนละ 2,000 บาทนะคะจบแล้วก็ยังได้วุฒิบัตรของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยใครที่ภาษาอังกฤษอาจจะอู้ฉันจะได้ไหมหรือไม่ได้
ต้องค่ะ
ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าท่านจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะน่าสนใจค่ะในยุคนี้บางทีเนี่ยตัวอาจารย์เองเนี่ยไปออกงานข้างนอกบ่อยๆต่างชาติเข้ามาดูเยอะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าว่าสนใจโทรติดต่อที่เบอร์อาจารย์เนี่ยให้โทรมาที่ 02-044-9122 สอบถามรายละเอียดได้ตลอดนะคะให้จอสำรองที่นั่งไว้นิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นจำนวนจำกัดนิดนึงเพื่อที่จะได้ทั่วถึงนะคะเป็นวิชาที่น่าสนใจทีเดียวค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาของอาจารย์ไหมคะ
คือขอบคุณสำหรับคำ เชิญชวนนี้นะคะก็อยากจะขออนุญาตนำเสนอทัศนคติว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีการอิงกับทางดาราศาสตร์สากลซึ่งมีความเป็นสากลและมีความเที่ยงตรงค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือว่าศรัทธาแต่ว่ามันเป็นเรื่องของวิชาการและสถิติค่ะในส่วนนี้เนี่ยทุกท่านสามารถมีตำราให้ฝึกฝนมากมายแต่ว่าการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้การ ความรู้ในเรื่องของศัพท์ทางเทคนิคทางภาษาอังกฤษเนี่ยจะสามารถทำให้เราสามารถไปได้ลึกกว่านั้นดังนั้นก็เชิญชวนนะคะท่านใดที่อาจจะภาษาอังกฤษอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องกังวลเนื่องจากว่าเอกสารของเราเนี่ยจะเป็นสองภาษานะคะจะเป็น bilingual ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรเลยในการที่จะมาเริ่มเรียนค่ะ
ของอาจารย์มีค่าอุปกรณ์อะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีค่ะก็จะมีเป็นชีตเป็นชีตให้แต่ละ คลาสเรียนนะคะไม่มีเก็บเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าสนใจจะซื้อเนี่ย ทางมุลี่เองก็มีเขียนหนังสือกับทางสมาคมนะคะ เป็นเรื่องของHi I am a Fortune Teller มันจะเป็นหนังสือที่มีการแปลภาษาอังกฤษภาษาไทยเป็นลักษณะ technical term นะคะ สามารถใช้ไว้กับตัวเลย แล้วเวลามี ลูกดวงมาดูเราสามารถเปิดได้เลยว่าเป็นราศีอะไร แล้วก็จะมีคำศัพท์ที่สำคัญที่บ่งบอกบุคลิกลักษณะสถานที่อะไรที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
อื ม ค่ะ
เล่มละ319 บาท ท่านใดสนใจก็สามารถสนับสนุนได้เพราะว่ารายได้ทั้งหมดนี้นับตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงมีพิธีไหว้ครูวันที่ 26 มกราคมปีนี้เนี่ยจะยกให้ทางสมาคมทั้งหมดสมทบในการไหว้ครูค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะยังไงขอรบกวนคิดว่าคงมีหลายคนไม่ใช่น้อยที่ได้ไปพบเจอว่าเจอต่างชาติประจำแล้วมีความสนใจที่อยากจะเข้ามาเรียนกับอาจารย์ศึกษาในส่วนนี้ขอ อาจารย์นะคะชื่ออาจารย์ชนกฉัตรหรืออาจารย์มู่ลี่ของเรานะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรนะคะ 02-044-9122 นะคะอาจารย์สอนวันไหนนะคะขออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
จะสอนทุกวันเสาร์นะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ เฉพาะวันเสาร์อย่างเดียวช่วงบ่ายนะคะ คือบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงค่ะ ที่สาขา
เดือนละ2 ครั้งใช่ไหมคะ
บางขุนนนท์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ทางสมาคมโหราศาสตร์ของเรานะคะทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ยังมีนะคะวิชาที่สอนอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นไพ่ออราเคิลไพ่ฮินดูหรือไพ่ยิปซีตลอดจนการลงนะหรือสิ่งใดๆที่เป็นพวกเลข7ตัว4ฐานโหราศาสตร์ไทยรวมทั้งวิชาที่กำลังเข้ามาใหม่นะคะโหราศาสตร์ไทยแบบเกษตร2เรือนภาคภาษาอังกฤษนะคะสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 02-044-9122 และใน 7 วันคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้านหน้าของทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเรามีอาจารย์และคณาจารย์หลายๆท่านผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะเพื่อพยากรณ์ดูดวงท่านใดสนใจสามารถเข้ามาติดต่อได้เลยเพียงดวงละ300เท่านั้นนะคะค่ะยังไงแล้ววันนี้นะคะ ต้องอ๋อลืมสอบถามไปนิดนึงมีสอนออนไลน์ด้วยไหมคะ
ขณะนี้อาจจะยังไม่ได้มีแผนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้ให้ความสนใจมากก็อาจจะมีการท่านอาจารย์แม่อนงนาถอาจจะพิจารณาให้มีการสอนผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเกือบลืมถามยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มู่ลี่นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่เข้ามาได้ร่วมในวิชาดีๆของที่นี่ยังไงขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ Goodbye.